กำหนดรหัสบัญชีรวมสินค้า การกำหนดรหัสบัญชีรวมสินค้าคือ การกำหนดรหัสบัญชีรวมของสินค้าแต่ละตัว กรณีที่สินค้ามีรหัสบัญชีเหมือนกัน เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการบันทึกข้อมูล ช่วยให้พนักงานบันทึกข้อมูลได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับขั้นตอนการบันทึกข้อมูลนะคะ ในส่วนของข้อมูลสินค้า ให้ทำการเลือกช่วงข้อมูลของรหัสสินค้าที่ต้องการกำหนดรหัสผังบัญชี ด้วยการระบุเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ จากรหัสสินค้า ให้ทำการเลือกรหัสสินค้าที่ต้องการนำมากำหนดรหัสบัญชีรวมค่ะ ซึ่งสามารถคลิก dropdown ลงมาได้เลยนะคะ ถึงรหัสสินค้าก็สามารถคลิก dropdown ลงมาเพื่อทำการเลือกได้เช่นกันค่ะ จากรหัสประเภทสินค้า กรณีที่มีการกำหนดประเภทสินค้าเอาไว้กับสินค้า ให้ทำการเลือกประเภทสินค้าเพื่อกรองข้อมูล เฉพาะประเภทสินค้าที่ต้องการ ซึ่งโปรแกรมจะแสดงรายการสินค้าตามประเภทสินค้าที่ระบุเอาไว้ให้ค่ะ จากนั้นนะคะจากรหัสกลุ่มสินค้า ให้ทำการคลิก dropdown ลงมา เพื่อทำการเลือกรหัสกลุ่มสินค้า เพื่อกรองข้อมูลเฉพาะกลุ่มสินค้าที่ต้องการ ซึ่งโปรแกรมจะแสดงรายละเอียดของสินค้าตามกลุ่มสินค้าที่ระบุเอาไว้ให้ค่ะ และหากไม่มีการกำหนดประเภทและกลุ่มสินค้า ก็ไม่ต้องทำการระบุนะคะ จากนั้นให้ทำการคลิกที่ลูกศรสีเขียว เพื่อให้โปรแกรมแสดงข้อมูลของสินค้าตามที่กำหนดช่วงเอาไว้ให้ค่ะ และกรณีที่ต้องการให้รหัสผังบัญชีที่เคยกำหนดเอาไว้ มีผลต่อข้อมูลของรหัสผังบัญชีเดิม ที่เคยกำหนดเอาไว้แล้ว ให้ทำการคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่อง มีผลต่อรายการที่เคยกำหนดค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของข้อมูลผังบัญชี รหัสผังบัญชีเดบิต ให้ทำการกำหนดรหัสผังบัญชีที่ต้องการระบุให้กับสินค้า เพื่อใช้ในการบันทึกรหัสผังบัญชี และผ่านรายการ posting บัญชี จากระบบอื่น ไปยังระบบบัญชีแยกประเภท General Ledger ซึ่งสามารถกำหนดรหัสผังบัญชีได้หลายลำดับค่ะ กรณีนี้นะคะขอยกตัวอย่างเลือกรหัสผังบัญชีเดบิตเป็น รายการซื้อสินค้าค่ะ ส่วนรหัสผังบัญชีเครดิต จะขอยกตัวอย่างทำการกำหนดเลือกเป็นรายได้จากการขายเชื่อ และหลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อจัดเก็บข้อมูล โปรแกรมก็จะแสดงรหัสผังบัญชีให้ในรหัสสินค้ารายตัวให้อัตโนมัติค่ะ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ในระบบ Enterprise Manager เมนู ไอ ซี Setup และที่หน้าต่างกำหนดรหัสสินค้าค่ะ และที่หน้าต่างกำหนดรหัสสินค้า ในแถบ Account จะสังเกตเห็นได้ว่า โปรแกรมจะบันทึกรหัสบัญชีเดบิตและเครดิตขึ้นมาให้อัตโนมัติค่ะ และนี่คือการกำหนดรหัสบัญชีรวมของสินค้าค่ะ